สวัสดีค่ะ แนวทางเลขฮานอยวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เรามาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานพิเศษ 78404 ไม่ได้นะคะ ไม่มี 4 นะคะ 0 ก็มา 04 ปกติ 301 08 มาในวินเลยนะคะ 301 แต่ดิฉันไม่ได้จับไว้ให้นะคะ เราก็ได้ 01 นะคะ ดิฉันฟัน 1 กับ 3 นะคะ ก็มา 031 นะคะ อ๋อ ไม่ใช่ 031 301 นะคะ มา 3 กับ 1 ตัวฟันนะคะ VIP 69127 ได้ 27 นะคะ 1 ตัวนี้มา 91 อีก แต่ว่าเราไม่มี 9 นะคะ 27 มาในวิน มาในแถวนะคะ 27 ก็ได้สองครั้งนะคะเมื่อวาน วันนี้ 2 3 5 6 7 9 2 3 2 5 2 6 2 7 2 9 3 5 3 6 3 7 3 9 5 6 5 7 5 9 6 7 6 9 7 9 เดี๋ยวฉันอยากจะกันจังเลย กัน 0 20 30 50 60 70 90 ใช้ตัวเดียวก็ได้ 50 เพราะฉันจะกันบน 0 นะคะ กลัวก็มาหลักสิบหลักหน่วย ถ้าเยอะใช้ตัวเดียวนะคะ ใช้ 50 ตัวเดียว พิเศษ พิเศษ เด่น 2 3 7 9 ปกติ VIP 3 5 6 7 ตัวเดียวใช้ 3 ตัวนี้เด่น 3 กับ 6 3 2แต้ม 7 2แต้ม เม็ดเดียว37เม็ดเดียว37วันนี้ดิฉันฟัน5เพราะฉะนั้นก็จะมี5ด้วยและมี6ด้วย วัดใจ 3 5 6 7เด่นสุด3 6 7 3 6แล้วก็7ก็ใช้5จับนะคะ3 5 6 7 3 5 6 3 5 7 3 6 7 5 6 7 3 5 5 3 6 6 3 7 7 5 6 6 5 7 7 6 7 7 3 3 6 7 3 6 6 3 7 7แล้วก็5 3 6 5 3 7ดิฉันไม่ให้เม็ดเดียวนะคะดิฉันให้สองเม็ดนะ เขา3หน่อยนะคะ เขา3เวลานะคะอย่าลืม29 299กันบน05 05ใช้0จับนะคะ ดิฉันขอหลัก05ก็แล้วกัน050 051 052 053 054 055 056 057 058 059 59 052 052 053 53เป็นวัดใจ 054 055 055 สองตัวนี้ 56 056 057 057 059 อันนี้คือ กันนะคะกัน05นะคะ เน้น050 055นะคะ ขอจับ056 056เป็นวัดใจ056ขอจับ03 036และ037เพราะเป็นวัดใจ36กับ37ส่วนเบิ้ลหามที่ฉันไม่ได้จับไว้ให้นะคะ เขามี033ด้วยนะคะ022 033 055 066 077 099มีหมดนะคะท่านผู้ชมก็ต้องจับในแถวเลยนะคะ ใช้0นะคะตัวกัน023 027 029 037 039 079นะคะแล้วก็022 033 077 099แต่เน้นที่05นะคะ เน้นที่05 052 053 056 057 059นะคะ เน้นที่0กับ ตัวไหนที่มี5นะคะ เขาเคย มีตองนะคะ222 333 777อันนี้เคยมานะคะ และเคยมา444ด้วย ตองนะคะ 3567 35 36 37 56 57 67 วันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่นะคะ เพราะ69ก็เยอะเยอะมาก69นะคะ แต่อันนั้นเป็นสถิติ แต่วันนี้ดิฉันให้3567นะคะ แต่ในสถิติ69นี่มาเยอะมาก ตัวนี้กัน05เม็ดเดียว367 366 377 367 333 777กัน0ตัวกันใช้แค่นี้ก็ได้050 055 00 055 พอดิฉันฟัน5 3 7 6เดี๋ยวให้ดูสถิตินะคะ สถิติ อันนี้เป็นสถิตินะคะ สถิติเขาก็มาซ้ำบ่อยอยู่นะคะ แต่ดิฉันจะเขียนครั้งเดียวนะคะ222ตัวนี้ให้37 3ดาวนะคะ37เน้นไว้ให้แล้วนะคะ333 777ตัวนี้ก็คือวัดใจเม็ดเดียวเดี๋ยวฉันคือ376 763นี่ค่ะ763อันนี้เป็นเม็ดเดียวของดิฉัน 222นี่เคยมาที่ฮานอยปกติแล้วก็เคยมาที่ VIP ด้วยนะคะ ก็ไม่แน่เพราะว่า ตัวไหนที่มาพิเศษแล้วเขาก็ชอบจะมาที่ VIP อีกครั้งหนึ่ง นะคะก็ให้กัน อันนี้เป็นสถิตินะคะดิฉันไม่ได้เขียนเองนะคะ ไม่ได้เขียนเองนะคะ เม็ดเดียว อันนี้อยู่ในชุดวัดใจหมดเลย ชนกับข้างบนนะคะ ก็ดูตัวไหนที่มี37ก็แล้วกัน37 37นะคะ มี37กับ36 37 36 36นะคะ มี37อีกไหม37อันนี้อยู่ในวัดใจเลย375เพราะ5เป็นตัวฟัน36เน้นให้แล้วนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวการ50นะคะ การ50หวังว่าคงแคปทัน ตัวการลาก50เลยค่ะ500 501 502เลยตัวกัน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ